กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็มากับครอบครัวคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋าเอาครอบครัว
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเวิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องคนนี้ก็ผมกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
เมนู
เพิ่มเติมก็คือ
เมนู
ตำหมึกกรอบใส่กุ้งสะดุ้งมื้อนี้พี่น้อง
ว้าตุกเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง
ได้นำปลาร้าหลายๆคือเก่าพี่น้องผักกะหลายมาเป็นโจรคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆคือเก่าพี่น้องเอ้ยเลิกการเลิกงาน
อ้าวก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะช่องกินไปแซ่บไป
ในชาแนลนะพี่น้องเนาะเอา
ในชาแนลอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะพี่น้องเผื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเอาเนาะ
ฝากเป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันเลยพี่น้องเด้อ
มา
เอาขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องเนาะเอา
แม่นขอบคุณค่ะ อ่ะ
ลงมือ
ผักตรงนี้ลายอยู่เป็นส่วน
นี่เราใส่มือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จะได้แซ่บ
ล้างมือละ ข้าวเหนียวก็มีพี่น้อง
อืม
กินข้าวเหนียวเนี่ยมันแซ่บมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
แซ่บคือเก่าพี่น้องเบิ่งตำแซ่บด้วย
บรรยากาศกับข้างนอก กินข้าวฮ้อนพ่อ อืมมะแกงก็สองลูกพี่น้องเก็บเอาในตู้เย็น
อืม เข้าท่าพี่น้องเข้าท่า
เขาทา เขาทานะคือแซ่บบ่
อืมปลาหมึกกรอบ
นะพี่น้องกุ้งเด้งเด้งดึงดึง
เนาะ
อืม บอกคำเดียวว่าอร่อยนัว แบบ ผู้ใดว่างก็มากินน้ำสาวในกับพ่อครัวเด้อพี่น้อง แซ่บคัก ปลาหมึกกรอบพี่น้องเอ้ย อืมมามา อืม อืม ที่ฝนตก
มืดเนาะ
มา มื้อนี้บ่มีขนมจีนเด้อพี่น้อง
อืมแล้วขนมจีนแม่งคักพี่น้อง เข้ากันดี กรอบเป็นเหรอ
อืม น้ำปลาร้า ปลาหมึกกรอบก็กรอบตัวนะ จักอยากกินหยังเนาะพ่อครัว นอกจากตำน่ะ อย่างอื่นก็บ่ค่อยปานใด อืม
ซื้อหมึกกรอบมาโลนึงพี่น้อง
น้ำปลาร้าอยู่บ้าง น้ำปลาร้าอยู่บ้าง โลหนึ่งก็หลายเด้อ
อืมอ่า แต่กุ้งอะ แต่กุ้งบ่โลนึงเหรอกุ้งมาเดียว
อ้อหมอสิบโต
อืม
อืม เสียงเขาเฮ็ดงานกระดังเนาะเปิงเปิง อืม
เนาะ นั่นไง
อืม
ผักก็เป็นโซนที่เก้าแล้วพี่น้องเอ้ย ผักหลายแล้วพี่น้องเนาะ สงกรานต์ปีนี้น่าจะคึกคืนเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนกลับบ้านกลับช่องเนาะพี่น้อง สงกรานต์
เพื่อกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยเลยพี่น้องเอ้ย ยังอีกบ่กี่มื้อก็สงกรานต์แล้วเนาะพี่น้อง ปีนี้พ่อครัวกับสาวในก็บ่ได้ไปใช่ดอกพี่น้อง
อยู่งานคือเก่าพี่น้องก็ ไปใช่
ถามว่าคิดฮอดบ้านบ่คิดฮอดอยู่พี่น้อง แต่ก็จำเป็นเนาะหาเงินหาคำอยู่พี่พี่น้องมันก็ยาก หอมมาแล้วกู
โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ย
น้ำปลาร้านัวๆ
ตัวน้ำปลาร้ามีแห้งเนาะพี่น้องเอ้ย สุดยอด
เหลือผักมะเขือนิดหน่อยพี่น้อง
หมดคือเก่าพี่น้องเอ้ยยังแต่เครื่องเทศกับน้ำปลาร้า
บ่เป็นหยัง
อันนี้ก็ยังแต่ผักครับมะเขือผักนี่ก็เนาะกินน้ำน้ำเนาะเก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะเอา
โอ้เย็น บรรยากาศเย็นเด้พี่น้อง
รับคลิปนี้เฮาก็จบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลเฮาก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องเนาะ
คุณ เอฟซี หมดทุกผู้ทุกคน แม่น ทุกไลค์พี่น้อง
คอมเมนต์ทุกไลค์นะพี่น้องเอา
กราบสวัสดีสบายดี
กราบสวัสดีสบายดี